ครับเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เยนส์ สโตลเทนเบิร์กกล่าวว่ายูเครนควรที่จะสามารถโจมตีเป้าหมายทางทหารในรัสเซียได้เพื่อป้องกันตนเองจากการถูกโจมตีครับสโตลเทนเบิร์กตอบคำถามของ วี โอ เอ ที่เข้าร่วมการประชุม Ukraine Defense Contact Group หรือว่า ยู ดี ซี จี ครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ ที่ทำการใหญ่นาโต้ในกรุงบรัสเซลส์ในวันพฤหัสบดีว่ายูเครนมีสิทธิ์ที่จะโจมตีเป้าหมายทางทหารในอาณาเขตของรัสเซีย เพราะนี่เป็นส่วนหนึ่งของสิทธิ์ในการป้องกันตนเอง และเราก็มีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนพวกเขาในการปกป้องตนเองนะครับ เลขาธิการนาโต้แสดงความยินดีต่อการตัดสินใจของเหล่าพันธมิตรและหุ้นส่วนที่จะผ่อนคลายข้อจำกัดการใช้อาวุธที่ส่งให้ยูเครนเพื่อใช้ในการจัดการเป้าหมายทางทหารอันชอบธรรมในรัสเซียซึ่งเริ่มต้นสงครามครั้งนี้ด้วยการส่งกองทัพรุกรานยูเครนโดยผิดกฎหมายเมื่อกว่า สอง ปีก่อนครับสโตลเทนเบิร์กกล่าวด้วยว่าถ้าหากพวกเขาซึ่งหมายความถึงชาวยูเครนครับไม่สามารถทำเช่นนั้นได้มันก็เหมือนว่าเราขอให้พวกเขาพยายามปกป้องตนเองรักษาสิทธิ์ในการป้องกันตนเองขณะที่มัดมือข้างหนึ่งไว้ข้างหลังและกล่าวด้วยว่าการป้องกันตนเองไม่ใช่เป็นการยกระดับความขัดแย้ง โดยเลขาธิการนาโต้กล่าวว่าสิทธิ์ของยูเครนในการโจมตีข้ามพรมแดนนั้นชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่รัสเซียเปิดแนวรบใหม่ที่ทางเหนือของเขตปกครองคาคิฟและเริ่มโจมตีพื้นที่ดังกล่าวโดยตรงจากฝั่งรัสเซียและเมื่อเร็วๆนี้ครับสหรัฐอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธที่มอบให้โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่ตั้งอยู่ในอาณาเขตของรัสเซียเพื่อป้องกันตนเองจากการโจมตีข้ามพรมแดนเข้ามาในเขตปกครองคาคิฟและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจอห์นเคอร์บี้ที่ปรึกษาด้านการสื่อสารความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวกล่าวว่าสหรัฐไม่เคยสั่งยูเครนให้จำกัดการยิงเครื่องบินศัตรูแม้ว่าเครื่องบินเหล่านั้นจะไม่ได้บินอยู่ในน่านฟ้าของยูเครนก็ตาม ด้านพลเอก ซี คิว บราวน์ประธานคณะผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมบอกว่าการประชุมกลุ่ม ยู ดี ซี จี ในวันพฤหัสบดีมุ่งเน้นการจัดลำดับความสำคัญของการจัดหาระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศให้กับยูเครนและการค้ำจุนและความสามารถในการฝึกอบรมและติดอาวุธให้กับกองกำลังใหม่ของกรุงเคียฟ พลเอกบราวน์กล่าวด้วยว่ากลุ่ม ยู ดี ซี จี ร่วมกันทำงานเพื่อจัดส่งเครื่องบินรบที่มีความสามารถเช่นเดียวกับ เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนในช่วงฤดูร้อนนี้พร้อมระบุว่าเครื่องบินรบแบบนี้จะเพิ่มทางเลือกบางประการให้กับยูเครนเพื่อขยายระยะยิงของอาวุธยุทโธปกรณ์บางรายการที่มีอยู่ในมือ ด้านพลเอกแฟรงค์แมคเคนซี่อดีตผู้บัญชาการกองบัญชาการภูมิภาคเอเชียกลางและตะวันออกกลางบอกกับ วี โอ เอ ว่าเครื่องบินรบของชาติตะวันตกสามารถสร้างความแตกต่างที่มีนัยสำคัญสำหรับยูเครนโดยเฉพาะถ้าคุณอนุญาตให้ยิงเข้าไปในรัสเซียได้ และในการเปิดการประชุมในวันพฤหัสบดีลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกล่าวว่ากลุ่ม ยู ดี ซี จี ได้ส่งมอบความช่วยเหลือด้านความมั่นคงมูลค่ากว่า เก้าหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนนับตั้งแต่เมื่อรัสเซียรุกรานประเทศเพื่อนบ้านนี้เมื่อ แปดร้อยสี่สิบ วันก่อนพร้อมประกาศต้อนรับอาร์เจนตินาในฐานะสมาชิกใหม่ของกลุ่มด้วยครับ